สวัสดีครับอธิวัฒน์กระถางปูน ก็จะพามาทำกระถางปูนที่ได้จากแบบพลาสติกที่มีรูปทรงสวยงาม เหมาะที่จะมาทำกระถางเอาไว้ประดับ บ้านเรือน แล้วก็แบบพลาสติกเราได้มาเราก็จะตัดโฟมให้เป็นรูปวงกลมพร้อมกับติดเทปกาวสองหน้าเพื่อจะทำรูก้นกระถาง พร้อมด้วยกับทาน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันพืชให้ทั่วแบบเพื่อป้องกันปูนยึดเกาะติดกับแบบ ในการผสมปูนซีเมนต์ผมก็จะผสมในอัตราส่วน1:1และการผสมก็จะให้มีความเหลว ค่อยๆเติมน้ำทีละน้อย เพื่อที่จะปั้นได้ สำหรับการทำครั้งนี้ก็จะใช้ปูนซีเมนต์อยู่ที่ 550 กรัมแล้วก็ทรายอยู่ที่ 580 กรัม น้ำหนักตัวกระถางโดยประมาณก็อยู่ที่ 1.13 กิโลกรัม สำหรับในการขึ้นฐานกระถางผมก็จะใช้ความหนาอยู่ที่ 1 เซน โดยกะเอาที่ความหนาของโฟมที่เราตัดไปก็อยู่ที่ 1 เซน และการขึ้นขอบผมก็จะขึ้น บางก่อน และกระถางตัวนี้ก็จะอยู่ที่ความหนา 6-7 มิล 7 มิลลิเมตร โดยกระถางก็มีขนาดเล็ก แล้วเราก็ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ เป็นปูนชนิดมีความแข็ง ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มีความหนามาก ในการปั้นก็จะง่าย สำหรับการขึ้นรูปเราก็จะขึ้นบางๆก่อนค่อยมาเสริมขอบทีหลัง เมื่อเสริมขอบได้ขนาดที่เราต้องการเราก็จะปาดปูนซีเมนต์ให้เสมอกับ ตัว กระถางให้เท่าๆกัน ส่วนในที่ไม่เต็มเราก็สามารถที่จะเสริมปูนซีเมนต์เข้าไปได้ เมื่อทำการขึ้นขอบเสร็จผมก็จะปล่อยไว้ อยู่ที่ 30 นาที หรือบางท่านอาจจะปล่อยไว้ 1 ชั่วโมงก็ได้ สำหรับบางท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมปล่อยไว้นานเพื่อให้ปูนมีการเซ็ตตัว และท่านใดที่ไม่อยากเสียเวลาก็สามารถทำกระถางตัวอื่น พร้อม กันไปได้ทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลา เราทำกระถางตัวนี้เสร็จเราก็สามารถที่จะไปตกแต่งอีกกระถางหนึ่งได้ เมื่อเราขึ้นขอบเสร็จทุกอย่างเราก็จะ มาทำการตัด เนื้อปูนซีเมนต์ออกจากลวดลาย เพื่อที่จะ ทำการเช็ดแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ปาดเนื้อปูนซีเมนต์ให้เต็มลวดลายก็จะได้ง่าย เมื่อเราทำการตกแต่งเสร็จเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง เราก็จะมาทำการตรวจเช็ค โดยใช้นิ้วมือกดเนื้อปูนซีเมนต์ดู ถ้าเนื้อปูนซีเมนต์ ไม่ยุบตัวมากก็แสดงว่าใช้ได้ เราก็จะทำการตกแต่งลวดลาย ตามรูปแบบของพลาสติก ในการปาดเราก็พยายามปาดเนื้อปูนให้เหลือสูงกว่าแบบพลาสติก เพราะเวลาเราตกแต่งขอบ ก็จะทำให้ตัวปูนซีเมนต์ มีความเรียบแล้วก็เสมอกับตัวขอบแบบพลาสติกได้ง่าย ถ้าท่านใดปาดแล้วมีความต่ำ หรือความไม่เสมอของตัวเนื้อปูนซีเมนต์เราก็สามารถที่จะนำเนื้อปูนซีเมนต์ที่เราปาด นำมาโปะแล้วก็ อัด ใช้นิ้วมือลูบเบาๆก็ เนื้อปูนซีเมนต์ก็จะเข้าประสานกันได้ดี สำหรับการทำครั้งนี้การแตกร้าว ก็จะไม่มีให้เราเห็น เพราะเนื้อปูนซีเมนต์ที่เราขึ้น ไม่มีความหนา แต่ท่านใดถ้าขึ้นความหนามาก ถ้าเกิน 2 เซนความแตกร้าวของเนื้อปูนซีเมนต์ก็ จะมีให้ท่านเห็น เมื่อทำการปาดตกแต่งเสร็จเราก็จะใช้แปรงปัดเพื่อเอาเศษหินเศษทราย ที่เป็นเม็ดหรือเนื้อปูนซีเมนต์ที่ไม่เรียบ ออก เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จด้วยแปรงเราก็จะใช้ ตัวฟองน้ำมาช่วยเช็ดทำความสะอาดตามลวดลาย แล้วก็คราบปูนซีเมนต์ยึดติดกับ ตัวแบบพลาสติก สำหรับแบบพลาสติกครั้งนี้ที่ผมนำมาก็จะเป็น มิติ มีร่องลึกแล้วก็ตื้นทับกันอยู่ เราก็จะเช็ดปูนออกให้หมด ให้เห็นเนื้อพลาสติกที่เป็นลวดลาย ถ้าเราเช็ดออกไม่หมดเวลาปูนซีเมนต์แห้งก็จะทับลวดลายที่ มีร่องลึก ทำให้เราแกะแบบไม่ออก เมื่อเราทำการเช็ดเนื้อปูนซีเมนต์เราก็จะเห็นพลาสติกยื่นมาอย่างเด่นชัด ที่มีความ ตื้นของ ตัวพลาสติกถ้าเกิดเราเช็ดไม่หมด ตัวปูนซีเมนต์ก็จะไปเกาะปิดทับตัวพลาสติกทำให้เราแกะแบบไม่ออก สำหรับปูนซีเมนต์ที่ไม่เต็มตามลวดลายเราก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์มาเสริม หรือมาอัดเข้าตามลวดลายให้เต็มได้ ในขั้นตอนนี้คือ ปูนซีเมนต์ยังไม่แห้งมาก ก็สามารถที่จะตกแต่งได้ง่ายในช่วงนี้ แล้วก็การที่จะปั่น เนื้อปูนซีเมนต์ให้เต็มเท่ากับเสมอแบบ เราก็จะหมุน ฟองน้ำให้เป็นรูปวงกลม ก็จะทำงานให้สะดวก แล้วก็การกลับหน้าฟองน้ำที่สะอาดเช็ดบ่อยๆทำให้ ทำงานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกลับมา เช็ด ซ้ำแล้วซ้ำอีกให้ทำให้เราเสียเวลา เมื่อทำการเช็ดด้านบนเสร็จก็อย่าลืมด้านล่างของตัวก้นกระถาง พอดีบังเอิญ ยกขึ้นเช็ดแล้วก็ เลยมุมกล้องก็เลยไม่เห็นในการเช็ดทำความสะอาด หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยไว้1วัน เพื่อที่จะให้ปูนแห้ง หลังจาก1วันมาทำการแกะแบบออก โดยไม่ต้องใช้น้ำร้อน เพราะว่าแบบพลาสติก จะมีความอ่อน และรูปทรงเขาก็ จะออกง่าย แค่ทำการแกะพลาสติกเบาๆ ให้รอบตัวกระถางก็จะหลุดออกมาได้ เมื่อทำการแกะแบบออกมาเสร็จ ก็จะมีลวดลายให้เราเห็นได้เด่นชัด แล้วก็มีความสวยงามของตัวลวดลาย แล้วก็ตัวรูปแบบของพลาสติกที่เรานำมาทำ ก็ได้ตามรูปแบบ หลังจากนั้น ผมก็จะทำการลงสี สำหรับการลงสีขาวผมก็จะลงอยู่ที่2รอบ ในการลงสีขาวก็ หาไฟล์ไม่เจอ ก็เลยต้องมาตัดต่อในส่วนที่ลงสี สำหรับการลงสีผมก็จะใช้สีน้ำอะคริลิก ในการลงสีครั้งนี้ เพื่อตัวกระถางก็จะมีความเด่นชัด แล้วก็สีสันของตัวกระถางก็จะเพิ่ม ให้ตัวกระถางมีความสวยงามมากขึ้นในการลงสี แล้วก็เมื่อลงสีเสร็จผมก็จะทำการเคลือบเงาอีกครั้งหนึ่ง เพราะชุดครั้งก่อนๆที่เคยลงสีแล้วไม่เคยเคลือบเงา นานๆไปสีก็จะ มีความแห้งหรือความด้านของสี ก็เลยทำการลองเคลือบเงาดู ความ เงาของสีก็จะมีความเด่นชัดของสีก็มากขึ้น ก็ทำให้กระถางมีความสวยงาม ยาวนานขึ้น สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ แบบพลาสติกหาซื้อจากไหนแล้วก็ สี ใช้ยี่ห้ออะไรปูนใช้ยี่ห้ออะไร และการผสม ส่วนผสมยังไง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ ผมก็จะตอบให้อย่างละเอียด ในการทำ เพื่อลดขั้นตอนความผิดพลาดแล้วก็การเตรียมงานของท่านก็จะได้สะดวก สำหรับแบบพลาสติกเราก็หาซื้อได้ตามร้าน20หรือ ร้านค้าทั่วไป หรือไม่เราก็หาอุปกรณ์ในครัวเรือนนำมาทำ ก็จะง่ายแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ได้มาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานแล้วก็สรรหาใน แบบพลาสติกหรือการทำตัวกระถางปูน หรือเกี่ยวกับปูนซีเมนต์ มาให้ท่านรับชมเพื่อเป็นแนวทางในการทำ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะทำ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดในการทำ ของท่านก็จะได้สะดวกมากขึ้น สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณครับ